มาครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งเคสอาการหนักแล้วก็น่ากลัวที่อยากจะเตือนเพื่อนๆที่ขับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับทุกคนนะครับที่เป็นโฉม เค อี เค เอฟ ไม่ว่าโฉมอะไรก็แล้วแต่แต่ยิ่งรถอายุเยอะเนี่ยยิ่งต้องระวังนะครับปัญหานี้ ที่จะให้ดูนะครับรถลูกค้าคันนี้นะครับ เคยมีการเปลี่ยนตัว coupling เฟืองท้ายไปแล้วแต่ว่าพอใช้ไปสองปีกลับมาดังใหม่ทีนี้เรากลับมาเช็คดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ อันดับแรกเลยที่เห็นนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย คือซีลนะครับเพลามันรั่วซีลเฟืองท้ายมันรั่วนะครับ อ่านี่ ซีลเฟืองท้ายมันรั่วแล้วถามว่าซีลเฟืองท้ายมันรั่วเนี่ย มันเสี่ยงอะไรนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้ซีลเฟืองท้าย มันทำหน้าที่นะครับกันน้ำมันไม่ให้ไหลออกแต่ในเวลาเดียวกันนะครับสิ่งสกปรกหรือน้ำจากภายนอกก็ไหลเข้าได้เหมือนกันทีนี้ลูกค้านะครับช่วงต้นปีมีการขับลุยน้ำทีนี้มันมากลายเป็นปัญหาแล้วพอขับลุยน้ำเนี่ย ทำให้น้ำนะครับมันเข้าไปในเฟืองท้าย ผ่านซีลที่มันรั่วเนี่ยแหละครับนะครับสังเกตสีของน้ำมันลูกค้าคันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สีน้ำมันจะเป็นนมเลยเพราะว่าน้ำมันเข้าไปในเฟืองท้ายแล้วเวลาเลี้ยวแล้วมันมีอาการสั่นคืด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 จากข้างหลังเนี่ยเพราะว่าตัวข้างในนะครับชุดคลัตช์ชุดเฟืองของเฟืองท้ายสมองตัว coupling เนี่ยมันเสียนะเพราะว่าน้ำมันนะครับมันผสมกับน้ำนะครับมันเลยลื่นนะ นี่ อันนี้นะครับเป็นน้ำมันที่ผมถ่ายออกมาจากเฟืองท้ายลูกค้านะครับสังเกตนะครับ เป็นนมเลยนะครับกรณีนี้ทำยังไงได้บ้างนะครับ กรณีนี้นะครับถ้าลูกค้ามีการ น้ำเข้าเฟืองท้ายนะครับแต่ที่ผมอยากจะบอกก่อนก็คือว่าถ้าใช้ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยหมั่นถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย สองหมื่น โล สามหมื่น โลถ่ายก็ยังดีถ่ายเพื่ออะไรอย่างน้อยเปิดดูนะครับเพื่อเช็คว่าน้ำเข้าไหมถ้าเราน้ำเข้าเราจะได้รีบแก้ไขให้ทันเวลานะครับทุกครั้งที่เช็คระยะอาจจะต้องดูกันหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเข้าแบบนี้แล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับอันดับแรกที่เราทำได้คือเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับเข้าไปปั่นล้างถ่ายออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่เข้าไปถ่ายออกจนกว่ามันจะใสนะครับพอมันใสแล้วก็มาดูกันอีกทีว่ามันจะหายนะครับ สั่นหรือสลิปหรือเปล่าในช่วงเฟืองท้ายข้างหลังนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า เค อี เค เอฟ นะครับอายุเยอะแล้วแนะนำนะครับให้เช็คตัวนี้บ่อยหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดมันเสียมานะครับสมองเฟืองท้ายแพงมากนะครับบางทีอาจจะเสียเป็นแสนเลยนะชุดเฟืองท้ายชุด coupling มันนะฮะ เหมือนกันครับข้างหน้า ข้างหน้าเห็นไหมฮะนี่ นะครับ นะครับข้างหน้าก็มีนะครับชุดซีลรั่วเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยถ้าน้ำเข้านะครับมันก็จะเป็นปัญหาเหมือนข้างหลังนะครับอันนี้ต้องเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะครับชุด ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับให้ความสำคัญกับชุดน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ฝากน้ำมันเฟืองท้ายหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเข้าเดี๋ยวมันจะเสียหลายบาท นี่ชุดเฟืองท้าย ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันสำหรับเพื่อนๆ ซี เอ็กซ์ ห้า ที่มีอาการเวลาเลี้ยวยูเทิร์นนะครับ แล้วมันสั่นตึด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 จากข้างหลังนะครับ จะจะมันจะเป็นตอนเวลาหักเลี้ยวเยอะๆหักเลี้ยวยูเทิร์นหักเลี้ยวอะไรที่เลี้ยวเยอะๆรถหมุนแบบเลี้ยวมุมเลี้ยวก็แคบๆอ่ะแล้วเราเร่งอ่ะมันจะดังตึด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 สั่นจากด้านหลังเนี่ยอันเนี้ยอาจจะมาจากชุดเฟืองซ้ายนะครับ ได้รับความเสียหายได้ก็แนะนำเพื่อนๆตรวจเช็คกันหน่อยนะครับสำหรับชุดเฟืองท้ายวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครต้องการนะครับนัดคิวที่ร้านก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ห้า หก สอง สอง ศูนย์ สอง นะครับหรือว่า Line Official ร้านนะครับสัญลักษณ์แอดแล้วตามด้วย Feeliq นะครับมีคนคอยตอบให้ตลอดวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเคส ซี เอ็กซ์ ห้า ชุดเฟืองท้ายน้ำเข้าครับ